สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเด็กๆไปทำวัคซีนนะครับ ผมเนี่ยจะมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือก่อนที่จะทำวัคซีนให้น้องๆเนี่ย จะต้อง <laughs> ให้น้องกินให้อิ่มก่อนนะครับ วันนี้จะให้น้องกินไก่เนาะ สาเหตุที่ต้องให้น้องกินให้อิ่มเพราะว่า เด็กๆที่ทำวัคซีนเข็มแรกนะครับ เด็กๆจะเจ็บมากนะครับ จะเจ็บบริเวณที่เขาฉีดวัคซีนเนาะ จะมีไข้บางตัวก็จะมีไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาบ้านบางทีก็จะไม่กินข้าว ก็เลยต้องให้น้องเนี่ยกินให้อิ่มก่อนนะครับ ยุ่งจริงน้ำชาเนี่ย นี่จำได้ไหมครับ ตัวพี่สาวนะครับ พี่สาวตัวใหญ่ ก็ยังใหญ่นะครับ แล้วก็กินเก่งมากนะครับ ใหญ่กว่าน้องเยอะเลย นะครับ ส่วนน้องชายเนี่ย ผมก็พยายามป้อนนะครับ ป้อนนมเสริม ป้อนไก่เสริม ก็ยังไม่ค่อยโตนะครับ แต่ผมว่าน้องชายน่าหล่อ จองแล้วนะครับ อีกประมาณ20 วันนะครับ ก็ เจ้าของก็จะมารับแล้ว เจ้าของใหม่ก็ <laughs> ไก่ติดหัว ไก่ติดหัวลูก เจ้าของใหม่ก็จะมารับแล้วนะครับ เดี๋ยวให้กินให้อิ่มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันเนาะ จะพาน้องไปทำวัคซีนครับ ให้ดูหน้าชัดๆ ช้านะจ๊ะ
ครั้งเดียวแล้วอะไรจะดูได้ด้วย
มาถึงแล้วนะครับ มาถึงคลินิกแล้ว
มันกำลังโปรโมทเนี่ย
เตรียมตัว
เอานี้มาวางแล้วก็โปรโมทอะไรให้ใครมาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่รู้
ดูหน้า
แต่ไม่มีของขายนะ
ชา ชา ชาชา เดี๋ยวเตรียมตัวทำวัคซีนครับ
สวัสดีจิ๊บไป
ชา น้ำชา โอ้โห โอ้โหโอ้โหหล่นหล่นหล่น
540
วันนี้ก็รูปหล่อ
บางคลินิกวัคซีนไม่ครบเขา
ชายุ่งจริง
ปกติโรคไวรัส เป็นโรคไวรัส
นี่
ใส่ถุงไหม
ตัวเล็ก
เอาประมาณนั้นอย่ามาเรียนได้
ชา ชาชา ชาชา ร่างเล็กหนุ่มน้อยร่างเล็ก จะเอายาพี่สาวนะครับ พี่สาวจะฉีดก่อน พี่สาวคนสวย พี่สาวคนสวย พี่สาวคนสวยจะฉีดก่อน สวยด้วยดื้อด้วย การเป็นโมไปยุ่งพี่หมอทำไมอะ สงสัยจะไม่รอดนะครับ จะให้ถ่ายให้ดูไม่ได้ละ เพราะว่าพี่สาวซนมาก ไหวไหม
หนึ่ง
ไหวไหม
สอง
ไหวไหม
ฮึบอะไรนะที่เป็นต่างประเทศ
ใครวะ หนุ่มน้อยทีครับ หนุ่มน้อยร่างเล็กนะครับ 2 เดือนหนัก3ขีด หน้าสวยหัวเม่ง ใครชอบเล็กๆจิ๋วๆต้องตัวนี้เลย สวยด้วยแคะด้วย
รับประกันกี่วัน3 วัน
รับประกันตลอดชีวิต
ฮึบ
น้องไม่เจ็บอะไรโอ้ยน้องไม่เจ็บ
จับนะจับนะ
ลุงน้อยร่างเล็กลุงน้อยร่างเล็ก เรียบร้อยครับ
เก่งด้วย
มาแล้วครับน้องชายสุดหล่อหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยอะ น้องหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยอะ น้องชายสุดหล่อ ดูสิดูสิ
ตุ๊กตาที่ราชบุรีที่โดนไฟไหม้อะเหรอ
หน้าตาน่ารักมากน้องหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยดูสิหน้าสั้นหัวเหม่งขนาดนี้ หน้าเหมือนตุ๊กตาเลยเก่งมากครับ
เออตุ๊กตาที่ฉันได้มาผลิตที่ราชบุรี <laughs> โรงงาน
นี่ก็อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับ ยังไม่ได้เจอเลย
เพิ่งกินมาแน่เลยเนี่ยท้องป่อง
เพิ่งกินเพราะว่าหมาจะทำวัคซีนจะให้กินก่อน เพราะว่าบางตัวมันเจ็บแผลมากกลับไปมันจะไม่กินบางตัวมีไข้มีอะไร
เจ็บแล้วไม่กิน
สุดหล่อ2 เดือนแล้วเพิ่งทำวัคซีนนี่แหละ เป็นหวัดไปอาทิตย์หนึ่ง เลยไม่ได้ทำ มองเกิดอะไรขึ้นกับฉัน มอง มองหมอใหญ่เลย
มันไม่ร้องอะลูก
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเสร็จครับเรียบร้อยนี่ก็รอ เรียบร้อยครับทั้ง4นะครับ3หนุ่มกับ1สาวร่างยักษ์ ซึมเลย โดนไปคนละเข็มเป็นไงลูก นะครับ ทำวัคซีนเข็มแรกนะครับจะทำโดยตอนที่เด็กๆเนี่ยอายุประมาณ50 วันนะครับ นอนเลยซึมกันแล้วไปแล้วครับ ครับช่วยติดตามน้องด้วยนะครับช่วยติดตามเด็กๆบ้านQooBallด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ